โอ้ยอึ่ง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  มาเห็ดหยังอยู่นี่อึ่งนี่คือหลายแต่เลาะตลาดหาอึ่งมาเห็นอึ่งอยู่พี่ <laughs> เต็มกะละมังเลยอึ่งเพิ่นน่ะ คักบ่บัดเลย ปาดอึ่ง อึ่งหยังคือเกลือขีดินไส้เอาลอกไอ้แรกยงสิอึ่งอึ่งอึ่งคือตัวน้อย <laughs> มาตลาดลาหมู เหลืออึ่ง รุ่นนี้พี่น้องนะครับ มาบ่ท่านเขาอึ่งใหญ่หายเบิดแล้ว ตามล่าหาอึ่งในตลาดเจอแล้ว นี่ แต่ว่ามีแต่รุ่นนี้ครับพี่น้องอึ่ง อึ่งหน่อยบ่แม่นอึ่งใหญ่ บ่ไข่ดอก อืมมันบ่ไข่พี่น้องบ่ไข่บ่ไข่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับอึ่งเอ้าตลาดของป่าครับพี่น้อง สวัสดีครับมาแล้วครับตลาดของป่าริมโขงเขมราฐวันนี้มาดูอึ่งกัน นะครับอยู่ในกระซ้ำใหญ่ๆนี่ อึ่งอีหยังบูตัวนี้ อึ่งเผา อึ่งเผาแต่ว่า ตัวบ่ใหญ่ นี่ บ่ไข่ปานใดพี่น้อง นี่ท้องมัน โอ้ยเสียดายมากบ่ท่านเนาะคุณนายว่าหันเนาะ เขาจะว่าอึ่งไข่หลายอยู่ตลาดของปลาริมโขงนี่พี่น้องว่าหัน นะครับแต่ว่ามามื้อนี้บ่เห็นเห็นอึ่งอยู่กับมั่งเดียวนี่ นะครับ ตลาดของป่าเราก็มีเยอะอยู่
มาขายหยัง
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ พี่น้องป้องปลายคอย พากันมาจากคนเลยนะ
นี่ล่ะนี่ยายกับ
บ่ อ๋อได้อีหยัง
ขายอึ่งขายอึ่งสบาย
บ่ได้ขายอึ่งมาเบิ่งน้ำเพิ่น มาถ่ายคลิป ข่อยคือพ่อค้าบ่ <laughs> แม่ป้าพ่อลุงนะป้าเอาอาถามว่ามาขายหยัง ข่อยมาเบิ่งอึ่งแหม สวัสดีครับยาย ได้อีหยังแล้วเนี่ย ได้อีหยังใช้แนวใดนั่น
จ้าแนวใดก็ได้
โอ้ยเนาะ
ไปถามหยังเพิ่นกะ
ไปถามหยังครับ โอ้ยเงินบ่พอว่าซั่น ถ้าได้ตั้งแต่น้ำนั่น
ตรงเงินพ่อนี่แม่
เออซื้อตรงเงินพ่อนั่น เมื่อกี้นู่น
นอนหลาย
เลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเพิ่นอยากได้ โอ้ยอึ่งแห้งก็มีขออนุญาตนะครับเด้อ
อ้ายจะบ่ได้ไปล่ำติ
บ่ได้ไปล่ำนั่งลงน้ำเนี่ยเบิ่งอึ่งแห้ง
สินั่งเฮ็ดหยังอึงหนาเฮือนตัวกับเจ้านี่
นั่งเบิ่งอึ่งนะพี่น้อง ว้าย บ่ได้ไปล่ำมื้อนี้เข้ามาเบิ่งตลาดของปลาริมโขง มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงพุ่นล่ะ
ได้ยินแต่เสียงก็ฮู้แล้วว่าไอ้หลอย
จ้า อีกหลายมื้อจังสิได้เมื่อ ไว้นั่งเบิ่งอึ่งน้ำกันในไปซ้ำ ให้เป็นพรีเซนเตอร์อึ่งให้เนี่ย อันนี้อึ่งแห้ง
ไข่กับไข่สด
อึ่งแห้งพี่น้อง หึ
คันว่าไข่ก็มี
ไข่หยังไข่มดแดงนะบ่
อึ่งไข่อึ่ง
ไข่ ไข่อึ่งไข่อึ่งไข่มดแดงโอ้ยเนาะ ผสมผสานกัน อึ่งไข่อึ่งไข่อึ่งไข่มดแดงว่าซั่น หึ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่กินหน่อยนึง มันกัดมันก็เป็นน้ำมัดมัดหอมมัดอะไรนี่ อึ่งแห้ง นี่นี่นี่หอมเนี่ย นี่หอมหอมหอม โอ้ย ดมไหมพี่น้องเบิ้งสดๆเลยครับพี่น้องครับอึ่งแห้งแต่ว่าอึ่งสดนี่มีอยู่กะละมังเดียวมันหัง มันหังบ่บ่ไข่นะครับแต่ว่าตัวนี้นั่น เพิ่นเฮ็ดแห้งไว้แล้วนะครับเป็นจามเป็นจามเป็นมัดเป็นมัดอยู่ในมัดนึงกับประมาณจักไม้พุ่น สี่หาไม้ นี่บ่ สามไม้สี่ไม้ละมัดนึง ตัวไข่ตัวบ่เนาะแม่เนาะ แม่ยังเหลืองๆนี่ขัวกุ้ง โอ้ยกุ้งกับขัวจังสิเลยพี่น้อง กุ้งอีหยังคือเป็นตาเสียบแต่กุ้งกุ้งน้ำโขง ขัวใส่จานไว้ขายจังสิเลย อันนี้แมงกะนูน อันนี้แมงกะนูนเลยแมงกะนูน แมงจีนูน กระปูกระแป้งแมงจีนูน ปลารสแห้งคือมีปลารสแห้งมานี่ ปลารสแห้ง ปลารสแห้งปลายอนแห้ง ปลาน้ำโขงปลาเนื้ออ่อนปลาแดดเดียวปลายอน ปลายังตัวนี้โอ้ปลาปลานาง ปลาแห้งอันนี้ปลานาง ครับ โอ้เสียดายอึ่งเนาะมาบ่ท่านเขา เห็ดอะไรนะเห็ดขอน เห็ดบดเห็ดขอนขาว มาไม่ทันอึ่งเสียดายจังเลย แต่ก็มีอย่างอื่นเยอะแยะอยู่นะอ๋อมันยังก็เห็ดดีแต่บักม่วงหน่อย บักม่วงกินสม บักม่วงยัดโบกแม่นบ่ครับเนี่ย บักม่วงยัดโบกบักม่วงกินสมพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงกันเนี่ยโอ้สมเขียวเลย โอ้ผักหวาน นี่ครับผักหวานผักหวาน ผักหวานป่า <coughs> โอ้เห็ดบด เห็ดบดดอกใหญ่ๆ
เห็ดฟางจ้า
เห็ดบดแท้เห็ดบดใหญ่ๆดอกงามๆ นี่ครับแกงใส่แกงใส่ผักหวานเนาะแม่เนาะใส่ไข่มดแดงพร้อม โอ้นี่บ่ย้ายแล้วได้หน่อไม้อยู่นี่บ่ว่าหัน
แกงจะพร้อมแกง
ย้ายแล้วได้หน่อไม้พร้อมแกงไปแล้วว่าหัน อึ่งกับบ่ค่อยมีดอกมาบ่ทันมาบ่แม่นยามมัน นี่เด้ตัวนึงตัวนี้กะละมังหน่อยนี่
ตัวหนึ่งจึงได้บักหลายตัว
นี่แม่อันนึง ตัวอึ่งไหม <laughs> เอาคนนั่งอยู่หนูคือกันกับอึ่ง <laughs> สวัสดีครับ แน่นอนแน่นอน โอ้ย
ซื้อยางซอยอย่าสิยางมาทายเอาตะลุ
ยางมาเบิ่งนี่แล้ว เจ้าพี่น้องเพิ่นสั่งมาซะดิ เจ้าพี่น้องเพิ่นสั่งมาบ่สิได้ส่งให้เพิ่นได้แต่ว่าอึ่งนี่โอ้เสียดายเนาะมาเนาะ หลายนึง เห็นนั่นหัวหน้าไก่โทรหาอยู่ มาเอาเด้ออึ่งเด้ออึ่งไข่บักหลายนึงว่าซั่น ข่อยว่าสิมาจังได๋ก็บ่ทันน่ะแม่นอีหลีบ่ทันอีหลีเบิดก่อนมันมามื้อเดียวสองมื้อนึง แล้วแต่อึ่งแห้งนี่ แม่งแข้งจิก แม่เปี้ยงตัวนี้ แม่เปี้ยงแม่เปี้ยง แม่เปี้ยงแม่แข้งจิก นี่อึ้งครับตัวนี้บ่ไข่ครับมีแต่แมงเมาครับ
อึงลืงอึงลืงอยู่นี่
อึ้งลืงครับนี่อึ้ง อันนี้บ่ไข่ครับมีแต่แมงเมาครับ
อึงลืงตัวนี้
อึ้งลืงอึ้งลืงอยู่นั่น โอ้ย ห่อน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  ไม่ยายขันกินข้าวกับอะไรเจ้า ไม่ยายขันกำลังนั่งกินข้าวอยู่ใส่ปลาแดกเจ้าโอ้พี่ ปลาแดกก็ยังมีคือเก่าเลยพี่น้องเด้อปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนะครับนี่ครับ ปลาแดกตอนโตใหญ่ๆ ปลาน้ำโขงนะครับกระปุกละสี่โล ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้หนักหนักหนัก มีแต่ตัวงามๆซ้ำฝ่ามือนี่ ปิ้งใส่ใบตองใบตองห่อปิ้งคักเลย ปลาแดกตอนปลาน้ำโขง นะครับปุกนึงกินได้เป็นปีพี่น้อง อย่างแน่ทั้งนี้แมงแข้งแมงจีนุ่นแมงแข้ง หนังเข้ม คุณนายนี่ขายตั้งแต่บักหอยเดือดของเรา กับดวงดวงมะพร้าวครับตัวนี้
อุ้ยขายหลายอย่างอยู่ไหนขายหลายอย่างอยู่ไหน
ครับดวงมะพร้าว อันนี้บอกหอยเดือ กองจนพูนอยู่นี่มันคือบักหอยเดือ อันนี้คือด้วงมะพร้าว สำหรับผู้ที่กินเป็น นะครับแซ่บนะครับรสชาติ นุ่มนวลชวนรับประทาน โปรตีนหลาย เอาคือเปิดแล้วคุณนาย
โปรตีนเยอะ
โปรตีนเยอะ นี่
มันมัน
นี่กับแม่นคือกันไข่มดแดง งามๆเลย โอ้ย คักหลายคักหลาย งามหลายยังว่าไข่มดแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ของอร่อยจ้า
สดๆใหม่ๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
ของไข่มดแดง
กองน้อยๆกองใหญ่ๆมีเบิดนะครับ เนี่ยเป็นยอมเป็นยอมเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นกองละร้อยนี่
ไข่หน่อยมีอยู่ค่ะแต่ว่าไข่หน่อยบ่หลายมื้อนี้
งามๆเลยเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
เริ่มตรงแล้วต้มหลาย
เฮ็ดเป็นถาดกระถาดละร้อยเพิ่นเฮ็ดเด่นบ่ครับไข่มดแดงงามๆตัว
เอาจะกล่อง กล่องไหน
ไปก้อย ไข่มดแดงเอาไปก้อยไป หมกไปคั่วได้หมดนะครับไข่มดแดงสวยๆก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อย ก้อยก้อย
อืม อันนี้หนังเค็มไม่ยายขันปลาแห้งไม่ยายขันเขียดแห้งไม่ยายขัน แมงแข้งจิกแมงแข้งคอแม่เป้งมีเบิดไม่ยายขันแล้วมีเบิดน้ำดื่มไม่ยาย <laughs> น้องงัว นี่น้องงัวไม่ยายขัน น้องวัวนะจ๊ะ สมองวัวไม่ยายขันมีเบิดสุแนวหมูปลาไม่ยายขัน อันนี้ด่างเพิง ด่างเพิงไม่ยายจ้อย
มีนิ่มจ้า
มีเผิงมีมิมแม่ยายจอยแล้วมีสูแนว
จ้า
แม่อันนี้ยังก่อนดิแม่แข้ง
ครึ่งโลหนึ่งพัน
แม่แข้งจิกนะครับของเราก็มี นะครับบักย่อมบ่เกี่ยวกันอืมบักย่อมก็มีอยู่ แม่แข้งจิก
พ่อกับมีจ้านี่
อ้าโถ แข้งคอก็มี แพงอยู่เนาะแม่แข้งจิก
มีถุงละโลก็มี
ปีนี้ยังแพงอยู่เลยโอ้ยว่านะแม่แข้งคอ
แกงคอแกงใหญ่
เป็นถาดก็มี
จ้า
แม่แข้งคอไปตำเจียว แม่แข้งจิกก็ตำได้นะครับแม่แข้งจิกแข้งคอแม่เป้ง
วันนี้สมองกี่ถุงวันนี้
ยังจ้า โอ้ยหัวแต่มาหอดเมื่อยอยู่แม่เอ้ย โอ้ยน้องงัวแม่
สวยๆจ้า
คักคักคักว่าไข่สาใหญ่ๆ สุดแล้ว เอาไม่ยังนั่น วายเป็นบ่าวเลยตัวนั้น วาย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  <laughs> เฮ้ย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  <coughs> มาเอาอึ่งเนี่ยมา มาเอาอึ่งเนี่ยเร็วปุ้ยตัวนี้แห้งคักบัด มันมีแต่อึ่งรุ่นเดียวเลย อึ่งไข่ ตัวใหญ่ๆน่ะบ่มีเลยนะรุ่นอนุบาลรุ่นน้อย สำหรับผู้มากินเนื้อ บ่มากินไข่ <laughs> ไปปล่อยได้เด้นี่เนาะไปเลี้ยงได้เด้นี่ไปปล่อยน้ำบ่อน้ำหยังได้ นะครับผู้ใดมีบ่อดินบ่อทรายนะครับไปปล่อยได้นะครับอึ่งรุ่นนี้ เหลี่ยมมงๆเลยพี่น้องเลย งามตัวละ โอ้ย มีแต่รุ่นนี่ล่ะพี่น้องครับเบิดตลาดแล้วรอเบิ่งเห็นแต่รุ่นนี่ล่ะ <laughs> อย่างนี้ฮวก ใส่ขี้แล้ว ผักกระแยงฮวกใส่ขี้แล้ว เอา พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดตามคำสัญญามาฮอดบ้านพามาเบิ่งตลาดของป่า ริมโขงนะครับมาเลาะหาล่าอึ่งมีอยู่อึ่งแต่ว่าบ่แม่นสเปค นะครับคันแม่นผู้สาวกัดบ่บ่ท่านแม่นผู้สาวแม่ห้างนะยังเป็นผู้สาวสำน้อยอยู่ <laughs> ยังบ่ถึงที่มาอยู่เนี่ย นะครับเอาโอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอยากได้อะไรก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรจันหลอยอยู่ใต้คลิปเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องแอดไลน์มาได้นะครับเด้อ อีกสองสามมื้อจังสิได้กลับสำนักงาน นะครับตอนนี้มาเลาะตลาดของปลาพาพี่น้องมาเบิ่งของปลาก่อนนะครับเอาจวดจัดจวดจัด
ตึมตึม อันนี้มาทายเอาในนี่
เอาจีโปมก็มี
มาทายเอาในนี่พ่อใหญ่
ว้ายบ๊ายบายบ๊ายบาย